วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวเซรั่มกันแดดใหม่ของ Garnier นะคะ ก็เป็น Super ยู วี นะคะ Invisible Serum นะคะ
อยู่กับการนิเย่มาทุกอันเลย
ใช่ค่ะ อยู่มาเป็นสิบปีแล้วค่ะพี่
เออเป็นไงคะตัวนี้ดีจะดีงามยังไง
ค่ะ เราก็จะเห็น progress ของเขาค่ะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเขาจะมีกันแดดตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาก็มีการแบบพัฒนาทุกๆปีค่ะกันแดด ในตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเทคโนโลยีที่เรียกว่า Air Lock คือมีเนื้อสัมผัสที่บางเบาซึมซาบกับผิวได้ง่ายมาก แล้วก็สามารถโบกได้ทั้งวันโดยที่แบบเอ่อไม่ไม่วอกแล้วก็ไม่ไม่มีความเทาเกิดขึ้นที่สำคัญเนี่ยเขามีวิตามินซีด้วยนะคะ วิตามินซีตัวเนี้ยเนี่ยก็ช่วยให้เอ่อ fight เรื่องจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวไม่หมองคล้ำจากแสงแดดค่ะ
เหมาะกับอากาศเมืองไทยสุด
เหมาะมากค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาถ้าเทียบกับ Benefit แล้ว
ๆค่ะซึ่งเก้าพกติดกระเป๋าตลอด
ใช่ค่ะ
เอออ่ะฝากหน่อยสำหรับ
ค่ะ
ใครที่
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากันแดดตัวใหม่นะคะ หรือว่าอยากจะลองกันแดดที่มีความเอ่อบางเบากับผิวนะคะ แต่งหน้าแล้วก็สามารถเอ่อทาทับได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเอ่อกัน Garnier ดูนะคะ
อ่าอ่ะถามถึงเรื่องที่เราไลฟ์ใน TikTok แล้วมันก็กลายเป็นไวรัลคนพูดถึงเยอะ
มันนานมาก
เอ อบทสวดมนต์เมื่อคืน
เอาตั้งแต่ ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็หนูก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าหนูอะไปมิลานใช่ไหมคะ ก็เลยเข้าไปดูแฮชแท็กตัวเองใน Twitter แล้วก็
เออ
เอ้า ทำไม ทำไมมันมีบทสวดมนต์แชร์อะ
เออเออ
ก็เริ่มงงๆนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรจนแบบว่าเอ่อมีผู้จัดการของน้องนานีอะค่ะ ที่ไปด้วยกันเขาก็บอกว่าเก้าตอนเนี้ยมันแชร์เยอะมากเลยค่ะ <laughs> ที่แบบเราสวดมนต์อะเราสวดยังไงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขอวิธีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพี่หนูไม่อยากพูดเลยหนูดูอ่อมแก่มากเลยอะหนูดูแบบหนูดูแก่อะพี่
จุดเริ่มต้นมันคือยังไงทำไมเราถึงแบบเออสวดอันนี้เป็นการนก่อนนอน
คือจริงๆก็สวดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเป็น หนูว่ามันมีมีเอ่อน่าจะเป็นหมอดูหรือว่ามีคนสักคนนะคะพูดให้หนูฟังว่าสวดบทเนี้ยเราดีนะอะไรอย่างเงี้ยลองสวดดูอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกหนูก็จะสวดแค่แบบเอ่อ แค่รอบเดียวก่อนหลังๆหนูก็เพิ่มเป็นเก้าจบอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเป็นชื่อตัวเองแล้วก็ดูมงคลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ พอสวดไปมันเริ่มเห็นผลไหมว่า เพราะว่าหลายคนก็เอ้ยก็เหมือนมีอะไรดีๆเข้ามาหลังจาก
หนูอะไม่รู้ว่าดีขึ้นไหมแต่ว่าหนูอะรู้สึกดีหมายถึงว่าการที่สวดมันก็มันก็เหมือนเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของเราเนาะเหมือนกันไหว้พระหรือว่าบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรา มันเหมือนการ manifest อะค่ะแบบไม่ได้อยากให้งมงายแต่ว่ามันก็เหมือนการที่เราพูดกับตัวเองซ้ำๆว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันอันนี้สวดมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะไม่รู้เลยอะน่าจะเป็นปีแล้วอะแต่นานนานนะคะ
แต่แต่คือก้าวสวดบทนี้บทเดียวใช่ไหมไม่ได้ไปยังบทอื่นหรือว่าอะไร
มีมีบทอื่นด้วยค่ะแล้วเราก็จะแบบแผ่เมตตาแบบแล้วเราจะแบบเหมือนเขาเรียกอะไรหนูจะซื้อดอกไม้ถวายพระบ่อยอะค่ะใช่แล้วก็แบบก็จะนั่งสวดอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูเป็นสายธรรมะธรรมโมไปเลยนะนี่
<laughs> หนูก็ไม่อยาก
มีมีคนทักไหมว่าอุ้ยเก้าสวดมนต์ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่อยากเล่าเหมือนกัน หนูก็ไม่เออมันดูแบบขัดกับลุคอะไงในในไอจีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เรารู้สึกว่ามันชีวิตมันดีขึ้นจริงๆไหม
มันมีอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างที่มันเห็นชัดๆมีไหม
อะไรที่แบบเออเป็น
อืมก็ไม่มีนะหนูว่าแบบตั้งแต่หนูทำงานมาหนูก็มันก็ progress มาเรื่อยๆใช่ไหมว่าเอองานในวงการหนูหนูก็ maintain มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องแบบ หนูว่าเรื่องความทุกข์ความสุขอ่ะมันก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันพุ่งขึ้นหรือหรือเราซื้อหวยแล้วถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็เลยไม่ได้เห็นว่าจุดเปลี่ยนมันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่ได้จริงๆก็คือเรานอนหลับ
อ่า
อา ได้ความสบายใจ
เรานอนหลับเราได้ความสบายใจเรารู้สึกว่าเออเราเราทำสิ่งเนี้ยเราอุทิศส่วนกุศลไปให้แบบคนที่เราเคยทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยทุกๆวันอ่ะแล้วมันทำให้เราจิตใจเราก็สบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เราได้
คาถาบทนี้เป็นบทอะไรใหญ่มาก
อะไรนะคะ
คาถาบทนี้เป็นบทอะไร
จักรพรรดิ
เป็นมหาจักรพรรดิค่ะ
อ๋อ
มีคนมาขอคำแนะนำไหมหรือมีคนแบบเอ้ย
ใช่ใช่
เออ มีคนมาขอ
เอ้ยมาทำตามเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อน
หนูว่าถ้าหนูไลฟ์ใน TikTok อีกรอบน่าจะมีคนมาถาม
อืม
อา
ใช่
เออ
แล้ววันหนึ่งใช้เวลากับการสวดเนี่ยครับกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง
แป๊บเดียวเลยค่ะถ้าสมมุติว่าหนูไม่มีเวลาเลยหนูก็จะสวดเก้าจบตอนหนูนอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็สวด
อ๋อ อ๋
อ๋อคือ
ใช่
อ
ตอนเนี้ยสามารถได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จำแล้ว
เปิดวาร์ป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันมีช่วงเวลาไหนที่แบบสวดแล้วถึงแบบรู้สึกว่าแบบโอเคมันเป็นช่วงเวลาที่ดี
ต้องเวลานี้ถึงจะดีหรืออะไรอย่างงี้ไหมไหม
เลิก สองทุ่มถึงสามทุ่มหรืออะไร
ไม่หนูไม่มีฤกษ์เลยหนูไม่รู้ว่าคนอื่นหนูเห็นบางคนก็เขียนว่ามีฤกษ์เหมือนแบบเป็นทวิตเตอร์ที่เป็นหมอดูหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูดวงอ่ะเขาก็เขียนว่ามีฤกษ์นะแต่ว่าหนูไม่เคยเลยเพราะว่าเราทำงานกว่าจะเสร็จเรางานไม่ได้แบบเป็น
อ่า
routine อย่างเงี้ยเราก็ก่อนนอนเราก็นอนสวดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะก็ถือว่าทำเพื่อตัวเอง
พี่สามเรื่องนี้มันดูอ่อมแก่เหมือนกันเนาะ
เออ
<laughs>
มันเออหนูก็อยากเด็กอยู่นะ
อา ไม่ จะไม่เกี่ยวไง
<laughs>
อันนี้มันเรื่อง
ก็ถือเป็นเขาเรียกว่า
เออ เป็นที่พึ่งทางใจ
โอเค
เออ
ไงจริง ๆแล้วอะ
โอเค
ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอะถามถึงก่อนหน้านี้ที่เหมือนเราไปอังกฤษใช่ไหมเหมือนไปเรียน
เออ ใช่ค่ะไปเรียนค่ะอุ้ยพี่ตามข่าวทันมากเว่าตายแล้ว
แล้วยังไงแล้ว ฉันเห็นฉันเห็นเธอสักพักแล้วแต่ฉันก็ลืมถาม
เออ
<laughs> ไปเรียนค่ะไปเรียนภาษามาหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะสนุกค่ะ
ทำไมทำไมถึงแบบเออจุดประกาย
ทำไมเออทำไม
หนูเอ่อคือหนูว่าเรียนเรียนภาค English โปรแกรมมาตอนเด็กแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันหายไปแล้วหนู คือหนูเป็นคนที่หนูชอบเรียนอะค่ะพี่หนูชอบเรียนอยู่แล้วแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้เรียนต่อโทหรือว่าเรียนต่ออะไรสักด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยการเรียนภาษาอังกฤษอะมันก็ต่อยอดให้เราดีเนื่องจากเราก็ไปงานทำงานที่ต่างประเทศบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าบางทีเราใช้ภาษาไทยเราเจอกับคนไทยเราจะไม่ค่อยได้ฝึกแล้วเราก็จะลืมบางทีเราพูดไปแล้วมันก็จะ blank อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเวลาคือหนูไม่ได้ไม่ได้เป๊ะแบบเป๊ะเลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูอยากพัฒนาตัวเองก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราลองไปเรียนสักเดือนนึงมันก็ไม่ได้หายไปมากมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เหมือนได้ย้อน กลับไปในชีวิตวันวานนะคะที่แบบมีเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่ง
เหมือนเขา
เพิ่ม
เดือน
สนิท
เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ฮะหนึ่ง
หนูว่า progress เยอะเลยนะ เพราะว่าตอนที่หนูสอบเอ่อมันจะมีมาตรฐานภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ตอนแรกหนูก็จะได้ประมาณเอ่อประมาณ บี หนึ่ง บี สอง อะค่ะ ตอนนี้หนูก็ขึ้นไปแบบ ซี หนึ่ง ก็คือ advance เลยอะไรอย่างเงี้ยในในภายใน สอง อาทิตย์ เพราะว่าหนูก็สอบแบบเหมือนสอบ progress ตัวเองเรื่อยๆว่าเอ๊ะเราพัฒนาหรือเปล่าระหว่างที่เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเตรียมตัวนานไหมว่าเอ้ยการลางานหนึ่งเดือนสำหรับเรามันวางแผน
นานอยู่หนูหนูคิดมาประมาณแบบเอ่อห้าหกเดือนค่ะ ก่อนที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าเราจะไปแล้วก็คิดแล้วว่าแบบวันหยุดมันก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะมกราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมาเรื่อย
การไปใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่ได้ทำงานเป็นเก้าสุภัสราธรรมดาที่นู่นเป็นยังไงบ้าง
ใช่หนูรู้สึกดีมากเลยนะพี่หนูรู้สึกว่าแบบมันไม่มีใครรู้จักหนูแล้วก็หนูเดินไปตามทางหนูจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไม่มีใครสนใจว่าหนูเป็นใครมันก็ เวลาเราคุยแลกเปลี่ยนมุมมองมันก็จะไม่มีกำแพงหรืออะไรสักอย่างจากคนอื่นแล้วก็จากเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอยู่ไปอยู่มาเพื่อนเขารู้ไหมฮะว่า
รู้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 
เก้าสุภัสรา
ต้องรู้แหละ follow สิบล้าน
ค่ะแต่เขาไม่ได้สนใจไงเขาก็ขอไอจีเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยอยากให้เท่าไหร่แต่พอให้ไปเขาก็งงว่าแบบ
เออ
เออ follow สิบล้านเธอเป็นแค่นี้เออ
Who are you Who are you หรอ เป็นอะไร หนูก็เลยแบบบอกว่า อ๋อ ประเทศไทยเอ่อประชาประชากรมันเยอะ
โอ
ไม่ได้บอ้กด้วยว่าเป็นดารา
ย ถ่อมตัวเฉย
อย่างนั้นเนี่ยทองไปอีก
ถ่อมตัวเฉย
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรเป็นปกติ คนก็ follow เยอะอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาไม่ถามว่าเอ้ยเธอแบบเป็นอะไรที่นู่นคนดังอะไรอย่างงี้มีไหม
ก็บอกว่าก็ทำงานแบบปกติอะไรอย่างเงี้ย เป็น actress อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ก็
แล้วทุกวันนี้เพื่อนรู้ยัง
เพื่อนรู้เพื่อนรู้ค่ะ แต่ว่าคือหนูว่ามันดีเพราะว่าเหมือนเราไปต่างชาติเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้แบบอะไรเออแบบนั้นอะไรอย่าง
ได้คิดเออขนาด
และและหนึ่งเดือนที่นู่นมีหนุ่มๆเข้ามาจีบไหมฮะฝรั่ง
เงี้ยค่ะ
เอ๊ะทำไมทำไมเธอชะงักเดี๋ยวก่อนสุภัสราทำไมเธอชะงัก
อยู่ดีก็มีอาการ
มี
โอ้
<laughs>
เป็นไงแล้วแจ้งสารต่อไหม
ก็คุยนิดหน่อยค่ะคุยนิดหน่อย
ยังไง อ่าอ่ายังไปคุยต่อไหมนิดหน่อยแล้วคุยต่อไหม
ฝึกภาษาหรือฝึกอะไร
คุยนิดหน่อยแต่ว่ามันไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
หรือหมือหมอดูที่ไหนทักว่าเธอต้องเดินทางไกลถึงจะมีคนมาคุยก็เลย
ไม่มีไม่มีเลยค่ะก็ยังแบบก็ก็เหมือนคุยกันแบบเหมือน keep in touch เฉยๆอะค่ะว่าแบบเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเข้ามายังไงเข้ามาจีบ
เป็นเพื่อนในคลาสเดียวกันนะคะ
แต่แต่หมายถึงว่ายังคุยกันอยู่ไหมทุกวันนี้หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทุกวัน
ก็คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างอะค่ะเหมือนแบบก็คุยเหมือนเพื่อนทั่วไปปกติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาจีบเราอะไร
ไม่ไม่ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไง
ทำไมมันกล้ากล้ากล้ามัน
ไม่รู้จะตอบยังไงอะ
กักอยู่
มันไม่รู้จะตอบยังไง
แต่ว่าโอกาสพัฒนามันก็อาจจะน้อยเพราะมัน
เออ มันยากมันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่ถามมาหนูก็ตอบความจริง
แล้ว
แล้วมีมีแผนจะไปอีก
อืมจะไปไหม
อยากไปอีกค่ะจริงๆหนูว่าถ้าเอ่องานในวงการหรืองานที่นี่หนูค่อนข้าง fade อะไรอย่างเงี้ยหนูก็มีแผนที่อยากจะไปเรียนต่อแล้วก็อยากอยากอยากไป work abroad ค่ะจริงๆแล้ว
ไปเรียนต่อคือไปเรียนต่อ
อันนี้คือไปอยู่คน
ที่นู่นแล้วก็อยากจะ
ที่นู่นเลย
work abroad แต่ว่ามันก็ไม่รู้อนาคตว่างานในวงการเราขนาดไหนเราจะไปได้อีกแค่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปคนอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ว่าไม่ใช่ไปเบรกแล้วก็ไปเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยัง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 ไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถ้ามันเริ่มซาซาแล้วก็ต้องขออนุญาตผู้จัดการไปค่ะ
อันนี้คือไปอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวเลย
ใช่ค่ะหนูก็แบบเป็นหอเป็นหอนักศึกษาห้องเล็กๆสิบแปดตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในนั้นเลย
เป็นเด็กหอ
เป็นเด็กหอค่ะใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
โอเคครับ
ค่ะ
สุภัสราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ